จงหาค่า มองปั๊บ คำตอบต้องมาเป็นค่า เห็นอาร์คเหมือนเห็นมุมเพราะฉะนั้นตรงนี้โครงสร้างตรงนี้น่าจะจบ เหมือนก็ถามอะไรไซน์ A A อะไรอาร์คเหมือนเห็นมุมกลายเป็นไซน์ A ส่วนสอง เนี่ยลักษณะไซน์ A ส่วนสอง บวกกับ cos สอง บี คือต้องมองตรงนี้ เพราะเห็นอาร์คเหมือนเห็นมุม ถ้าเราให้ตรงนี้ A นี่คือ B มันก็จะออกมาเป็นลักษณะ เพราะเห็นตรงนี้ต้อง ดีที่สุดอย่าเพิ่งไปแตะต้องอย่างอื่น ไล่ตรงนี้มาไซน์ A ส่วนสอง คิดว่าคงจำได้ไซน์ A ส่วนสองเท่ากับเท่าไหร่ ไซน์ A ส่วนสองกับ cos A ส่วนสอง ไซน์ A ส่วนสองจำได้ไหมไซน์ A ส่วนสอง เท่ากับรากที่สองของหนึ่งลบ cos A ส่วนสองถ้า cos A ส่วนสอง หนึ่งบวก cos A ส่วนสองบวกลบใช่ไหม แต่ทีนี้มาดู sin A สองเปิดตรงนี้ เท่ากับเท่าไหร่ รากที่ สองของหนึ่งลบ cos A ส่วนสอง เดี๋ยวค่อยเปิด sin A ส่วนสองเท่ากับแค่นี้ cos สอง บี เห็นไหม cos สอง บี จะเปิดตรงไหน cos สอง บี จำได้ไหมมาจาก cos b บวก b ก็ cos square b ลบ sin square b เปิดเต็มก็ได้เป็น cos square b ลบ sin square b เหลือ b เดียว a เดียว โครงสร้างจบตรงนี้ปั๊บเริ่มเปิดเห็น arc มันเห็นอะไรเห็น arc มันเห็นมุม แสดงว่ากำหนดมุม A มาให้สัดส่วนของการเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากสัดส่วนการเป็น ของมุม A กำหนดที่เป็นแทนแทนคือข้าม ชิด พีทาโกรัสจับเข้าไปห้า ตอบอะไรได้ล่ะ cos A cos ก็คือชิดฉาก รักษาโครงสร้างให้ดีหนึ่งลบ สี่ส่วนห้าหารด้วยสอง เขียนทิ้งก่อนบวก cos square b b ล่ะ b กำหนดมาให้ด้วยการสัดส่วนของการเป็นไซน์ เดี๋ยวค่อยเปิดทีหลังมุม b กำหนดการเป็นไซน์ไซน์คือข้าม ฉาก พีทาโกรัสจับสี่ หาอะไร cos cos b cos ชิดฉาก cos square ก็เป็น สิบหกส่วนยี่สิบห้า ลบ sin square b sin ข้ามฉาก ก็เป็น sin square ก็เป็นเก้าส่วนยี่สิบห้า มันก็ไล่ตรงตัวอีตรงนี้ได้เท่าไหร่ สิบหกลบเก้าเศษส่วนบวกลบกัน เห็นไหมเศษส่วนบวกลบกันธรรมดานี่ก็เป็นอะไร เจ็ดส่วน ยี่สิบห้า ถ้าว่าไปแล้วอ้าวมีไม่สี่ก็สาม ปัญหาอยู่ตรงนี้เองเอาเศษส่วนธรรมดาเศษซ้อนเป็นอะไรห้า ห้าลบสี่หนึ่งส่วนห้า เพราะนี้คือหนึ่งส่วนห้าส่วนด้วยสอง ลักษณะเศษซ้อนก็กลายเป็น เศษหนึ่งส่วนสิบ เพราะนั้นข้อนี้ตอบข้อ สาม